สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับวันนี้ ตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีนำพาท่านผู้ชมมาที่สถานีตำรวจภูธรปะนาเระนะครับอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีนะครับ มาตรวจความคืบหน้าคดี ฉ้อโกงทางออนไลน์นะครับ เราก็เลยจะขอ ยกตัวอย่างคดีที่ สำคัญที่เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องประชาชนใช้ป้องกันตัวได้นะครับ มาพบกับร้อยเวรหนุ่มรูปหล่อของสภ.ปะนาเระครับ จะได้เล่าพฤติกรรม ของคนร้ายให้ฟังครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
ก็คดีนี้นะครับจะเป็นคดีของ เว็บไซต์ชื่อ Marketing Content Creator นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ทำงานออนไลน์นะครับผม โดย ผู้แจ้งนะครับสนใจที่จะเข้าไปพูดคุยนะครับ โดย วิธีเพิ่มบัญชีผ่านแอปพลิเคชันชื่อ ฝ่ายบริการ นิชภานะครับ ซึ่งอ้างเป็นแอดมินระบบจากนั้นนะครับ ได้พูดคุยรายละเอียดกันนะครับ ได้สมัครสมาชิกแอปพลิเคชัน Line นะครับ เพื่อสมัครเป็น ผู้ใช้บัญชีนะครับ ในระบบ โดยมียอดเงินจำนวน เริ่มต้นนะครับ 50 บาทครับผม จากนั้นแอดมินได้สอนวิธีการ ทำภารกิจเพื่อให้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ แจ้งผู้หลงเชื่อจึงทำให้ ประสบความสำเร็จในการ ใช้ โดยใช้วิธีการคือผู้แจ้งทำการ กด ค่าชำระ ทำภารกิจ จากนั้นแอดมินได้ทดลอง ทำภารกิจในระบบที่มีเงินจำนวน 50 บาทอยู่ ผู้แจ้งจึงได้ทำภารกิจจนเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อทำภารกิจเสร็จแล้ว เงินในระบบมีการโอนเงินไปนะครับ เชื่อว่า รับผลตอบแทนได้จริงนะครับ จึงทำการโอนเงินเพิ่มเข้าไปในระบบเพื่อซื้อ แผนงานเพิ่มนะครับ ผู้แจ้งจึงได้โอนเงินจำนวนทั้งหมด 4 ครั้งนะครับผมจำนวนยอดทั้งสิ้นนะครับ 23,562 บาทนะครับ จากนั้นแอดมินแจ้งว่าจะต้องทำการโอนค่าภาษีเพิ่มอีก 52,314 บาทนะครับ จึงทำให้ผู้แจ้งเนี่ยหลงเชื่อนะครับ โอนเงินไปนะครับ เป็นเหตุให้ผู้แจ้งเนี่ยได้รับความเสียหายจำนวนทั้ง เสียหายเพิ่มเติมนะครับ 23,562 บาท แต่ว่าผู้แจ้งเนี่ยไม่ได้โอนไป 52,314 บาท จึงไม่ได้รับผลกระทบเพิ่มครับ จากนั้นนะครับ ผู้แจ้งก็เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนนะครับ เพื่อร้องทุกข์ดำเนินคดีครับเพราะได้รับความเสียหายครับผม
สรุปง่ายๆนะครับก็คือผู้เสียหายเนี่ย ก็เข้าไปในโซเชียล
ใช่ครับ ไปหางาน
ปรากฏว่าไปเจอโซเชียลที่บอกว่า หารายได้พิเศษ
รายได้พิเศษครับ
เพิ่มเติมก็เป็นแม่บ้านนะครับก็อยากได้เงินเพิ่ม ง่ายๆเพียงแค่
กดเข้าไปในไลน์ครับ
กดเข้าไปในไลน์แล้วก็ทำรายการ
สมัครครับ
ง่ายๆนะครับ สุดท้ายก็คือ ลงเงินไป 23,000 บาทเศษนะครับ
23,500 ครับ
แต่พอจะ โอนเงินคืนเนี่ยเขาก็บอกว่าต้องชำระ ค่าภาษีด้วย
ค่าภาษี 50,000 กว่าครับ
มันก็คือ เหมือนกับว่า ก็เราหลอกล่อให้เราโอนไป 50,000 แล้วก็จะได้เงินคืนทั้งหมดนะครับ แต่ปรากฏว่า ผู้เสียหายเงินก็หมด
เงินก็ไม่ได้คืนด้วยครับ
ก็เชื่อว่า ถูกหลอกแน่นอนนะครับเพราะไม่ได้เงินคืนสักบาทพอจะ กดเบิกก็อ้างว่ามีภาษีอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ นี่คือ มิจฉาชีพ ผมก็สรุปง่ายๆนะครับ กลโกงของมิจฉาชีพทางออนไลน์ มี3อย่างนะครับ3วิธี 1หลอกให้กลัว 2หลอกให้โลภ3หลอกให้หลงนะครับ อย่างเคสนี้คือหลอกให้โลภนะครับเพียงแค่ลงทุนทำกิจกรรมง่ายๆเราได้ค่าตอบแทน สูงๆในเวลาอันสั้นนะครับซึ่งไม่มีจริงนะครับ ธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ไม่มีจริงที่จะทำงานง่ายๆ ลงทุนน้อยๆได้กำไรสูงๆในเวลาอันสั้นๆไม่มีจริงนะครับนี่คือหลอกให้โลภ หลอกให้กลัว ก็อ้างว่าเป็นเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ปราบปรามยาเสพติด เจ้าที่ปราบปรามการฟอกเงิน โทรมาหาเรา บอกว่าเราเนี่ย ใช้เงินผิดกฎหมาย มีบัญชี ที่พัวพันกับขบวนการค้ายาเสพติดที่ถูกจับกุม จังหวัดไกลๆนะครับ ต้องไปมอบตัวต้องไปสู้คดีแต่สุดท้ายเขาก็บอกว่ามีวิธีช่วยเหลือนะ มีวิธีตรวจสอบก่อนก็ต้องโอนเงินให้ตรวจสอบนี่อย่าเชื่อนะครับไม่มีหน่วยงานไหนที่ผมกล่าวมาให้โอนเงินไปตรวจสอบนั่นคือมิจฉาชีพนะครับไม่ต้องพูดคุยนะครับ หลอกให้หลงหลอกให้รักแล้วก็โอนเงินเนี่ยมีเยอะนะครับ มิจฉาชีพจะใช้โปรไฟล์หล่อๆเนี่ยโปรไฟล์หล่อๆแบบเนี้ย อาชีพการงานดี ฐานะดีหลอกลวงผู้หญิงนะครับหรือ มิจฉาชีพจะใช้โปรไฟล์ที่เป็นผู้หญิงสาวสวยหน้าตาดีการงานดีหลอกลวงชายหนุ่ม นะครับผู้ชายทั้งหนุ่มทั้งแก่โดนหมดแล้วครับ พูดคุยชวนคุยจนหลงรัก แล้วก็จะชวนลงทุน ลงทุนเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยแล้วครับแนะนำว่าถ้าไม่รู้จักกันจริงๆไม่รักใคร่ชอบพอกันรู้จักที่อยู่อะไรอย่าเพิ่งโอนเงินไปให้ลงทุน คนแปลกหน้าไม่มีทางนะครับ หลอกให้หลงให้รักแล้วโอนเงินเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับ 1หลอกให้ กลัว
กลัว
2หลอกให้โลภ
หลอกให้โลภ
3หลอกให้หลง
หลงครับ
ให้รักแล้วก็โอนเงิน ฝากไว้นะครับช่วยแชร์ ไปให้กับพี่น้องประชาชนพรรคพวกเพื่อนฝูงเป็นวัคซีนป้องกันตัวในการปราบปรามยาเสพติดนะครับถามว่าถ้าเกิดเหตุแล้ว ทำยังไงอย่าลืมนะครับ สงสัยว่ามิจฉาชีพแน่นอน กด 1441 จะมีเจ้าที่คอยรับเรื่อง ของท่านเบื้องต้นเพื่อที่จะ อายัดบัญชีไว้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ